สิ่งหนึ่งก็คือ งานครั้งนี้เป็นงานบูรณาการของรัฐบาลนะ ที่ โดยเฉพาะ ในเรื่องการ ดูแลช่วยเหลือ แล้วก็ ในที่เกิดเหตุเนี่ย เราท่านผู้ว่ากทมท่านเป็นหลักแล้วก็ให้ท่านรอง ผู้ว่า มา ในการเข้าไป ดูแลผู้ที่ยังสูญหายอยู่ว่าจะต้องเร่งดำเนินการแล้วก็เราก็ยังมีความหวังว่าอาจจะมีผู้ รอดชีวิตต้องทำตามขั้นตอนซึ่งในขั้นตอนนี้ เราก็ให้ทางกทมเป็นเอกภาพในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายแล้วกันนะฮะ กฎหมายขณะนี้ก็มีตำรวจนครบาลเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดูว่าความผิดทางอาญาที่เขาตั้งไว้เบื้องต้นประมาท และเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต ความผิดทางอาญา ซึ่งตำรวจก็ต้องทำงานอยู่ ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมโดยกรมสอบสวนเนี่ย เราได้รับเรื่อง เป็นคดีพิเศษไว้2เรื่องเรื่องที่1การประกอบธุรกิจบุคคลต่างด้าวที่เรียกว่าโนมินี เรื่องที่2เป็นเรื่องการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ เฉพาะในมาตรา7และมาตรา8ที่เกี่ยวกับเอกชนยังไม่ไปรวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐเพราะถ้าไปถึงเจ้าที่รัฐเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะต้องให้ปปช.เป็นผู้สอบสวนอันนี้คือ โดยสำคัญอย่างยิ่งเนี่ย สุดท้าย เรา จะต้องได้พยานบุคคล พยานวัตถุ พยานผู้เชี่ยวชาญรวมถึงพยานเอกสารเนี่ย ก็คือ ที่เกิดเหตุจะมีความสำคัญ วันนี้ก็เพียงแต่ว่า มาดูว่า ระหว่างการทำงานที่รวบรวมหลักฐาน ต่างๆที่จะใช้พิสูจน์เนื่องจากในที่นี้ มันจะมีสัญญาอยู่4สัญญาที่สำคัญ สัญญาที่1คือสัญญาการจ้างออกแบบ เพราะเรื่องนี้กรมโยธาไม่ได้เป็นผู้ออกแบบให้ เขาไปจ้างออกแบบนะ ซึ่งสัญญาที่2สัญญาควบคุมงาน นะ สัญญาที่3อาจจะมีก็คือสัญญาการเปลี่ยนแบบ นะ ส่วนสัญญาที่4คือสัญญาการก่อสร้าง ซึ่งในอันเนี้ย เราก็จะมีเป็น กิจการร่วมค้า ระหว่างอิตาเลียนไทยกับบริษัทไชน่า10เจียนกันนะฮะ แต่ใน3สัญญาข้างหน้าเนี่ย เรา ยังต้องรวบรวมข้อเท็จจริงเพราะเมื่อวานเนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันเป็นทั้งส่วนของคดีพิเศษ และเป็นส่วนของเป็นเหตุประมาท ทำให้คนเสียชีวิตที่ตำรวจตั้งข้อหาไว้หรือไม่ นี่ก็จะภาพรวมๆวันนี้ก็จริงๆมาได้รับฟัง ก็พบว่าวันนี้ทางการบริหารและการเก็บวัตถุพยานต่างๆรวมทั้งการช่วยเหลือเนี่ยเราก็ทำ ในที่มีเอกภาพ กันค่อนข้างดีเพราะว่าที่เกิดเหตุต่างๆก็ ไม่ใช่กองพิสูจน์หลักฐานอย่างเดียวกองพิสูจน์หลักฐานเพียงหน่วยประสานงานเช่นเราจะมีกรมโยธาธิการเราจะมีสถาบันเหล็กกล้าเราจะมีสปอ.แล้วเราจะมีหลายๆหน่วยที่จะเอา สิ่งต่างๆนั้นไป แล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็ ทุกหน่วยก็คงจะทำเราก็คงจะต้องการรับฟังผู้เชี่ยวชาญวันนี้ผู้เชี่ยวชาญ ผ่านมาทางออนไลน์เยอะนะฮะซึ่งก็เป็นประโยชน์ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็โดยรวมๆส่วนรายละเอียดนั้นนะ ก็ขอให้ มีการรวบรวมหลักฐาน ก็ ให้กำลังใจทุกคนวันนี้ต้องให้กำลังใจเพราะ ตั้ง 18-19 วันแล้วทุกคนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนและนอนอยู่ที่นี่ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องนี้ เป็นเรื่องความเชื่อมั่น ในระบบราชการของประเทศ ใน ฐานะที่กระบวนการยุติธรรมจะต้องทำความจริงให้ปรากฏและควรทำให้รวดเร็ว เหนือสิ่งอื่นใด เรามีผู้เสียชีวิต และสูญหายอีกจำนวนมากซึ่งเป็นเรื่องที่ เศร้าสลดโดยเฉพาะในเทศกาลฉลองวันสงกรานต์เราก็ยังเป็นความทุกข์ของประเทศนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางกทมท่านรองผู้ว่าเนี่ยท่านเข้มแข็งมากก็อยู่ในนี้ตลอดนะครับ แต่คร่าวๆแค่นี้นะครับเดี๋ยวขอไปดู
เมื่อวานนี้คุณสมเกียรติเข้ามาให้ถ้อยคำแบบนี้หลังจากเรารายละเอียด
วันนี้คนให้การเราต้องรับฟังทุกชนิด เขาเรียกว่าพนักงานสอบสวนต้อง สืบสวนหาข้อเท็จจริงและรวบรวมหลักฐาน แต่รวบรวมแล้วจะต้องมา พิสูจน์ นะการพิสูจน์เนี่ยเราพิสูจน์ด้วยพยานแล้ววิทยาศาสตร์แล้วพอพิสูจน์แล้วเราว่า อันไหนจริงอันไหนเท็จ เราก็ พยานต่างๆก็อยากจะ เราจะรวบรวมทุกชนิดนะทั้ง แล้วที่สำคัญก็คือ ต้อง ติดตาม ผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับ
เบื้องต้นภาคสื่อตรงนี้นะว่าไม่ได้ ไม่ความอะไรเนี่ย
ก็เราก็ส่งตรวจพิสูจน์ ลายมือคือคำพูด ก็ ถึงแม้เราจะเชื่อเขาเราก็ต้องพิสูจน์ซึ่งลายมือก็เป็นลายมือต้องใช้ลายมือในอดีตด้วยลายมือปัจจุบันด้วยแล้วก็ลายมือของกลาง อันนี้เราจะมีหน่วยงานที่มาช่วยกันทำงานและทุกหน่วยงาน ก็จะเป็นอิสระเป็นวิชาการนะครับ
กี่วันครับท่านถึงจะรู้
ขั้นตอนการตรวจลายมือไม่ทราบแต่ว่าคงไม่เกินสักสัปดาห์2สัปดาห์นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ
ท่านครับจากคดีต่อไปนี้เนี่ยตอนนี้เราสามารถขยายไปยังคดีอื่นได้หรือยังครับ
ทำเรื่องนี้ก่อนทำเรื่องนี้ในเรื่องอื่นๆเนี่ย กระทรวงพาณิชย์ต้องตื่นตัวเพราะว่า กระทรวงพาณิชย์จะมีหน้าที่เรื่องโนมินีอยู่แล้วแต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็ต้องเข้าไปดู
คำว่าตื่นตัวในที่นี้คือทางนั้นเขายังไม่ขยับลงมาดูอะไรเลยอย่างนี้หรอครับ
เขาอาจจะขยับแล้วนะครับเพราะรัฐมนตรีเขาแถลงข่าว
ในสมอ
ส่งมาที่คดีพิเศษเขาส่งมาให้สืบสวนร่วมกัน
ในส่วนของDSI มีคนปรากฏไว้ว่ามีการแสดงการตั้ง
เท่าที่รับฟังเขาใช้ศักยภาพเต็มที่อยู่แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีการออกหมายจับก็คงจะจับทันที
แสดงว่าน่าจะมี
อันนี้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนเพราะเขาเร่งทำอยู่ทำในวันสงกรานต์ตัวรองทิบดีที่เป็นหัวหน้าทิบดีก็ไม่ได้หยุดนะครับ
มันจะไม่น่าช้านะไม่คือมีการหลบหนีนะ
คนทำผิดเขาก็จะมีทางหลบหนีเราก็ต้องไม่ให้เขา หนีเราก็ต้องตามจับนะฮะ แต่เราต้องอยู่ในมีหมายจับก่อน ถ้า คดีเกี่ยวกับชีวิตร่างกายเนี่ย ก็ มีสิทธิ์ได้ตามพรบ แต่ว่าอันนี้เป็นเพียงการกล่าวหาว่าประมาท ก็เหมือนประมาทแล้วรถชนคน บาดเจ็บก็ได้รับการเยียวยาแต่นี้รอให้พิสูจน์ก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่า ขณะนี้ไม่ใช่เราไปโทษ เดี๋ยวบริษัทจีนเขาจะนั่นเพราะว่าสัญญาการ จ้างออกแบบเนี่ย ยังไม่ปรากฏว่าบริษัทจีนมาเข้าใจไหมสัญญาการควบคุมงานตอนนี้ยังไม่ปรากฏบริษัทจีนนะ สัญญาการเปลี่ยนแบบก็ยังไม่ปรากฏ เรายังไม่ได้เอกสารเราได้เฉพาะสัญญาการก่อสร้างที่มีบริษัทจีนและมีโนมินีอยู่ตรงนั้น คืออยากให้ความเป็นธรรมวันนี้ต้องทำความจริงให้ปรากฏทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมานะ
ใช่เฉพาะถูกเข้าได้เลยครับที่ดีไอจะออกหมายจับหมายเรียก
อันนี้ไม่เข้าไปแทรกแซงนะแต่ว่าเพียงแต่อยากจะอำนวยความยุติธรรมให้เกิดขึ้นแล้วก็ ไม่ควรจะมีอคติแล้วก็ทำให้รวดเร็วและมีผู้เสียชีวิตจำนวนเยอะนะครับ